ครับ คุณฟ้ารุ่งอยู่ไหนอะ
ผมขอนะครับ ผมอยากไปอยู่ต่างจังหวัดกับลูกเมียจริงๆครับท่าน ผม ผมรับรองครับว่าผมจะไม่พูดอะไรเลยเรื่องที่ผมเคย
โยเกิร์ต Richesse ลดน้ำตาล อร่อยมาก ได้คุณค่าวิตามิน Richesse
ใหม่ Colgate Optic White โอ ทู มีอนู Active Oxygen Bubble ช่วยให้ฟันดูขาวยังอ่อนโยนใน สาม วัน
ทำไมถึงชอบกินโยเกิร์ต Richesse ถ้วยนี้โดน หวานน้อยกว่า แต่อร่อยอร่อย
Richesse
กลับละต้องไปย้อมผมที่ร้านอีก ทำเองที่บ้านก็ได้ด้วยโอเคเฮอร์เบิลแค่ สิบห้า นาทีเอง ใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
วันดีร่วมละครฮิตระดับปรากฏการณ์ วันดี สนุกฟรีดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้
สเปรย์แก้ไอตาตะขาบห้าตัว ช่วยบรรเทาอาการไอละลายเสมหะชุ่มคอ
태초부터 이 땅에서 기생하던 악 어디에나 있고 어디서 나타날지 모르고.
이놈이라는 게 왜 나를 쫓아다니는 건데요?
네 운명이 그것들을 부르거든.
เทพไทยแจกทองรวมมูลค่า สิบหกล้านแปดแสนบาทลุ้นหนึ่งล้านบาท หนึ่งรางวัลและ หนึ่งหมื่น บาท ยี่สิบ รางวัลทุกสัปดาห์ เพียงเขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรในกล่องเทพไทย ส่งตู้ปนสิบรังสิตปทุมธานี หนึ่งสองหนึ่งสามศูนย์ หรือใส่กล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้า วันนี้ถึง สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก
สาวแก้มวิชญานีมีคำแนะนำดีๆมาฝากน้องๆเดอะสตาร์ทุกคนเลยละค่ะ
อยากให้น้องๆเชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเองทำอยู่ นี่เป็นเวทีที่ เป็นโอกาสที่ดีมากๆเหลือเกินที่เราจะได้ทำในสิ่งที่เรารัก
รักใครเชียร์ใครอย่าลืมโหวตกันด้วยนะคะ
กรดไหลย้อนต้องวันเกิด วันเกิดยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกและอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนชนิดน้ำอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ปวดหัวเป็นไข้ซาร่ายาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้พาราเซตามอลห้าร้อยมิลลิกรัมซาร่าอ่านคำเตือนฉลากก่อนใช้ยา
ท้องอืดเคี้ยว Air X Air X ยาเม็ดแก้ท้องอืดท้องเฟ้อไซเมทิโคนอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
อร่อยคู่ทุกมื้อที่บ้านกับโค้กไม่มีน้ำตาล
อยู่ใต้ฟ้าใต้หล้าเดียวกัน
สนับสนุนโดยเครื่องปรับอากาศ Carrier save ค่าไฟแค่ใช้แอร์ Carrier สกอตดีปีใหม่ เริ่มปีดีๆ ดื่มสกอตรังนกแท้ Royal Gold คาร์ด X เป็นได้อีกเยอะ
บริษัท